มาค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะ ผลผลิตจากตลาดนัดเห็นไหมเนี่ย ปลาสองเนาะ <laughs> มะนาวโล 25 บาทเพื่อนๆ ค่ะ นี่ถูกมากตอนเนี้ย มะนาวโล 25 บาทเองอะ มะเขือพวง นี่มะเขือพวง พอดีที่บ้านมันไม่มีลูกเนาะ แล้งก็หมด แล้วก็นี่ นี่ค่ะ ดอกค่ะ ดอก ดอกเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนๆ ค่ะ นี่อันนี้หอมผักชี นี่กะเพราที่บ้านเอาไม่ทัน แล้วก็นี่ กล้วยค่ะ กล้วย แล้วมีหอมกระเทียมอีกนะ นี่ อันนี้สะเดากลางดงค่ะ สะเดากลางดงเห็นไหม กำละ 5 บาท ป๊าด เห็นไหม เดี๋ยวจะตำน้ำพริก น้ำพริกกะปิ ทอดปลาทู ทอดปลาสองเนาะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็ไอ้ผักไก่เอาใส่ตู้เย็นไปละ <laughs> หอมกระเทียม หอมกระเทียมพริก ตลาดนัดเนาะ ของเยอะมาก แต่เขาเปิดเพลงเนาะ เราก็ขี้เกียจถ่ายไง ไปถ่ายไม่ได้ <coughs> มะนาวไอโลละ 25 บาทเพื่อนๆ น้ำดีๆ เนี่ย เพราะงวดก่อนซื้อมาเนาะ ตอนนี้ถูก เพราะที่ถูกเพราะว่าเขาไอ้นี่ไง เขามาจากบนเขา บนเขาเขาปลูกกันเยอะเนาะ มะนาว หอมแบบแตง เดี๋ยวจะมาจิ้มน้ำพริกนะเพื่อนๆ ค่ะ กินกับน้ำพริกเนาะ เออ แล้วก็นี่ เห็นไหมนี่ มะเขือพวง เดี๋ยวจะใส่น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ ถ้าใส่มะเขือพวงจะอร่อยเนาะ จะแซ่บแซ่บแซ่บนัวๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็นู่น ไอ้อะไรนะ หอมกระเทียมอยู่ตรงนู้น อันนี้กำละ 5 บาทเนี่ย ที่บ้านมันเอาไม่ทันไง ก็เลยต้องซื้อตลาดนัดเนาะ นี่อาจจะมาต้มจิ้มน้ำพริก นี่พอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือพรุ่งนี้ผัดใส่บาตร นี่หอมก็ซื้อได้แต่ต้นหอมมา ไอ้ต้นผักชีมา แอมน้ำพริก อร่อย เดี๋ยวจะลวกมะระ <coughs> อุ้ย ได้ลืม ลืม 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 ลืมได้ค่ะ ลืมที่รักได้ไง นี่ค่ะ กระเจี๊ยบ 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 นี่กระเจี๊ยบ บ้าบ้าบ้า เอาออกไม่ได้ 10 บาทเนี่ย กระเจี๊ยบเนี่ย ลืมนางได้ไงเนี่ย โถ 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 น้อยใจแย่เลยนี่ เห็นไหม กระเจี๊ยบ เอาเม็ดมันอะ เดี๋ยวจะเพาะหน่อยกระเจี๊ยบ เพาะ เขาบอกมีทั้งปีเนาะ แต่เราต้องเก็บบ่อยๆ นะกระเจี๊ยบ ถ้าสมมติว่าเราไม่เก็บอะ เขาจะนั่นไง เขาจะไม่มีดอก ของผลิตผลจากตลาดนัดนะคะเพื่อนค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไลฟ์ 3 นาทีเนาะ บ๊ายบายค่ะ